ก่อนจะลาจากท่านผู้ชมในวันนี้ ขอคิดด้วยคน ขอนำท่านไปพบความจริง เกี่ยวกับปัญหาการจัดการน้ำ เพื่อร่วมกันค้นหาคำตอบว่า หรือพรุ่งนี้จะไม่มีน้ำ
นานมาแล้ว สยามประเทศได้ชื่อเป็นอู่ข้าวอู่น้ำแห่งอุษาคเนย์ แต่วันนี้คนไทยต้องตั้งคำถาม หรือพรุ่งนี้จะไม่มีน้ำ เกิดอะไรขึ้นกับการจัดการน้ำของเรา การบินไทยตระหนักค่าแห่งการจัดการน้ำเพื่อประโยชน์สุขมหาชน
ก็รู้ว่าน้ำจะไม่พอใช่ไหมฮะก็เห็นเตรียมมาตรการทุกปีแต่พอถึงเวลาน้ำก็ไม่พอ
ก็เหมือนน้ำท่วมเนี่ยก็ป้องกันทุกปี
ฮะ
แล้วก็เห็นมันท่วมทุกปี
เอ๊ะหรือจะเป็นเพราะพรหมลิขิตพี่เจิม
พฤติกรรมนี่แหละลิขิตตู้ เราเลิกพฤติกรรมประจำกันไม่ได้
เช่น ทิ้งขยะลงท่อระบาย <laughs> ไม่เข็ดจบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณศิริรัตน์ครับ รัวอาก้าฆ่าโหด แย่งน้ำทำนาปรัง นาปรังเพิ่ม 4 ล้านไร่ เริ่มสงครามแย่งน้ำ นี่คือข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับ ถึงวันนี้คงจะปฏิเสธไม่ได้แล้วนะครับ ว่าปัญหาการจัดการน้ำนับวันได้กลายเป็นปัญหาระดับชาติที่ปะทุรุนแรง ถึงขนาดฆ่ากันตายเพราะแย่งน้ำกันแล้ว
ใช่แล้วค่ะ และที่อยู่ในมือของดิฉันนี้นะคะ ก็คือร่างพระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำซึ่งใช้ระยะเวลาในการร่างยาวนานถึง 8 ปีค่ะ ซึ่งผ่านการแก้ไขโดยรัฐบาลหลายสมัยจนเป็นฉบับนี้นะคะ ที่กำลังรอเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาเท่านั้น สาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็คือ การจัดตั้งหน่วยงานบริหารน้ำของชาติ 2 ชุดค่ะ คือคณะกรรมการทรัพยากรน้ำของชาติ และคณะกรรมการลุ่มน้ำซึ่งแบ่งออกเป็น 25 ลุ่มน้ำ ซึ่งเป็นความหวังของหลายฝ่ายว่าจะทำให้เมืองไทยมีแนวทางแก้ปัญหาเรื่องน้ำอย่างเป็นระบบได้เสียทีค่ะ
แต่คุณศิริรัตน์ครับ มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเนื้อหาบางตอนของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้น่าจะขัดรัฐธรรมนูญครับ
ถึงขั้นนั้นเชียวเหรอคะ
อ๋อมันจะขัดกัน เพราะว่าจริงๆแล้วทางสภาพัฒน์เองที่เคยพิจารณาร่างนี้ก็พูดเองว่ากฎหมายนี้จะต้องมีการแก้ไข เพราะว่าขัดกับรัฐธรรมนูญในแง่ของการกระจายอำนาจ หรือในแง่ของสิทธิชุมชนสิทธิของบุคคลร่วมกับรัฐและชุมชน สาเหตุที่มันขัดกันเพราะว่าโดยภาพรวมของกฎหมายเนี่ย การตัดสินใจเนี่ยที่ว่าไปเนี่ยอยู่ในระดับบนคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแล้วก็ การที่กำหนดสิทธิน้ำเป็นของรัฐเนี่ยมันค่อนข้างแบบผูกขาดอย่างชัดเจน คือบนพื้นฐานว่ารัฐจะเข้าไปแก้ปัญหาการจัดการน้ำอย่างไร และตัวกลไกขององค์กรผู้ใช้น้ำหรือคณะกรรมการลุ่มน้ำเนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่ง ในการที่จะเข้าไปจัดการน้ำ นั้นหลักการของกฎหมายมันก็จะเป็นในลักษณะออกมาลักษณะแบบนั้น แต่ถ้าเกิดมันเป็นหลักการบนพื้นฐานว่าคนจะมีส่วนร่วมยังไงเนี่ย มันจะต้องไม่ใช่กำหนดว่าสิทธิในน้ำเนี่ยเป็นของรัฐทั้งหมดเพราะว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยกำหนดไว้เลยว่าทรัพยากรน้ำเนี่ยเป็นของรัฐ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยทรัพยากรน้ำเนี่ยมันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินของทุกๆคนที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ทั้งหมดพอกำหนดว่าเป็นของรัฐปุ๊บเนี่ยมันทำให้สถานะในสิทธิของทรัพยากรน้ำเนี่ยมันทำให้เนี่ยรัฐจะเข้าไปแทรกแซงหรือเข้าไปจัดการอย่างไรก็ได้
ที่สำคัญนะคะคณะกรรมการระดับต่างๆที่กำหนดไว้ในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะมีสัดส่วนเป็นข้าราชการมากกว่ากลุ่มคนที่ใช้น้ำจริงๆจะเข้ามาร่วมเป็นกรรมการด้วยค่ะ
นั่นน่ะสิครับ ก็เลยมีคำถามตามมาว่า แล้วชาวบ้านธรรมดาจะไม่มีสิทธิ์เข้าไปมีส่วนร่วมในการตัดสินใจปัญหาที่มีผลกระทบต่อพวกเขาโดยตรงเลยหรือ
ที่ร่างกฎหมายเขียนอย่างนั้นเพราะว่า ต้องยอมรับว่าการทำงานของกรรมการทรัพยากรน้ำระดับชาตินะครับเป็นงานวิชาการ ไม่ได้ลงไปบริหารจริงๆว่าในพื้นที่นั้นน้ำต้องใช้เพื่อเกษตรเท่าไหร่เพื่ออุตสาหกรรมเท่าไหร่ เพื่อบ้านเรือนเท่าไหร่เพื่อคมนาคมเท่าไหร่ไม่ได้ลงไปตัดสินเลยเพียงแต่ให้แนวทางให้ ความรู้ทางด้านวิชาการกับกรรมการลุ่มน้ำมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ย ผู้ใช้น้ำโดยตรงนะครับ คงจะไม่มีส่วนได้เสียโดยตรงในการนี้แต่อย่างไรก็ตามยอมรับว่าประสบการณ์ของผู้ใช้น้ำโดยตรงอาจจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างนะครับโดยเฉพาะสำหรับบางท่านที่มีความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทรัพยากรน้ำโดยตรงอีกอย่างกรรมการชุดนี้เป็นกรรมการระดับชาตินะครับซึ่งการหาคนที่มีความรู้ความสามารถอยู่ระดับตรงนั้นได้เนี่ยเข้าใจว่าหาได้ค่อนข้างยากด้วย โดยเฉพาะระยะสังคมไทยปัจจุบัน
แต่ครั้นี้ที่เราเป็นห่วงก็คือว่า ในแง่สัดส่วนองค์ประกอบของคณะกรรมการระดับชาติเองเนี่ยมันก็ยังประกอบด้วยข้าราชการและวิสาหกิจเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเพราะฉะนั้นพอถึงในแง่ของการกลไกมันดูดีไงมี3ระดับเนี่ยมันดูดีแต่พอองค์ประกอบเนี่ยมันทำให้ว่าการตัดสินใจจริงๆเนี่ยมันเป็นของข้าราชการเป็นหลักมากกว่าเพราะองค์ประกอบของคณะกรรมการมันสัดส่วนมากกว่า นี่มันอาจจะต้องเปลี่ยนรื้อองค์ประกอบของคณะกรรมการแล้วมันจะต้องพูดในระดับท้องถิ่นจะมีอำนาจตัดสินใจยังไงด้วยซึ่งในนี้มันไม่มีเลย
น่าสนใจนะครับว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาการจัดการน้ำของชาติ หรือแท้ที่จริงแล้วเป็นเพียงระเบิดเวลาลูกใหม่ที่โยนให้สังคมไทยรอวันเผชิญหน้าในอนาคตครับ
คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะเพราะปัญหาการจัดการน้ำไม่ใช่เรื่องไกลตัวที่จะละเลยได้ค่ะก่อนที่สงครามแย่งน้ำจะลุกลามเกินกว่าการแก้ไข
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็รู้ว่าน้ำจะไม่พอใช่ไหมฮะก็เห็นเตรียมมาตรการทุกปีแต่พอถึงเวลาน้ำก็ไม่พอ
ก็เหมือนน้ำท่วมนี่แหละก็ป้องกันทุกปีแต่ก็เห็นมันท่วมทุกปี
ฮะ เอ๊ะหรือจะเป็นเพราะพรหมลิขิตพี่เจิม
พฤติกรรมนี่แหละลิขิตตู้ เราเลิกพฤติกรรมประจำกันไม่ได้
เช่นทิ้งขยะลงท่อระบาย <laughs> ไม่เข็ดสม
เหมือนเลือกตั้งไหมตู้ เลือกมาแล้วก็เป็นอย่างนี้ก็รู้
งวดหน้าก็ยังเลือกมาอีก เอ๊ะหรือเขาไม่รู้ฮะพี่เจิม
จะมีใครโง่ปานนั้นตู้
เยอะนะพี่
อืม